คุณนิวเลิกเล่นบาซูก้าเถอะเดี๋ยวคน อื่นๆในเซิร์ฟเขาจะ <laughs> คุ้มข้างเอา
เยอะ
เอาแค่ปืนธรรมดาพอบาซูก้าไม่ต้องใช้แล้ว
ก็ได้อะ
น้องไม้
ฮะ
ดูเพจนี้จี
เห็นอะไรเหรอ
ช่วยค่าให้จ้า
อะไรวะ
ช่วยค่าให้แล้วจ้า
รูปวาดของเขาวาดด้วยเมาส์หนู
เอาแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอว่า
โห
ระบายสีเลยให้เสร็จก่อน
ตายปะวะ
โหทำไมมันเงียบอยู่คนเดียววะ
แหมโซล่าแล้วหรือถึงคุณครูใหญ่เลยแหละ
<laughs>
โซล่าแหมคิดถึงคุณครูขนาดนั้นเลย
ไป
วอเดอร์ หอเขียว ขึ้นด้วยขึ้นด้วย เจ็ด วอเดอร์เฮ้ยใครตกลงไป
เมื่อกี้นี่เห็นใครเกาะ เฮ้ย
ไอ้ครู <laughs> คุณครูเกาะเท่มากเกาะนิ่งๆ
อยู่ไหนกันน่ะ
อยู่บนอากาศ มีอะไรจะบอกสองคนนี้ ไปแล้ว
มันหนียันทำไมวะ
ไปด้วย ว่าเดินเสียงเหมือน <laughs> ฮอตกลากอย
บางภาพหนูระบุไม่ได้เพราะว่าบางภาพมันก็ไอ้นี่เลย
What the เกิดอะไรขึ้น
บินได้โอ้
นิวคุง
จ๋า
บินได้ด้วย
อ่ะนะ
ฮะ
โอ้
รับเนาะ
ฮะ
มันบินอะไรอย่างนี้เนี่ย
เฮ้ยนี่ใครวะ
แป๊บนึง
เขาเองหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าใครกดรับไปแล้ว
ตัวละรับนะ
ไม่รู้อะ เขาลงมาดำเล่นใต้น้ำแล้ว แหวกว่ายหาชีวิตใต้น้ำ
โอ้มาใต้น้ำได้ด้วยเหรอเนี่ย
ระวังตายนะจ๊ะ จมน้ำตาย
ถ้าดูดีๆมันมีแถบออกซิเจนเอ้ยมันมีขึ้น
เห็นแล้ว
ทีแรกไม่รู้เพิ่งจะรู้ทีหลัง
โซล่า
เฮ้ย
อู้หลว
What the เฮ้ยอะไรวะใคร หวัดดี
โซล่าเอาอีก
มิยาบิยา
อ้าวโซล่าอยู่บนบกเหรอ
อยู่บนบอก
เฮ้ยเราขึ้นยังไงอะ
เงยหน้าครับเงยหน้า
ก็กดสลิงใช้
กด F
อืม เป็นอะไรที่ดีนะ
What is this
โอ๊ยโอ๊ย
อุ้ย
ไม่เราขยับไม่ได้
ตัวอะไรตัวใครฆ่าวะ
เอาเฮ้ยขยับไม่ได้
ตัวละ
อะไร
ยิงผมใช่ไหม
What the เฮ้ยอะไร
ตัวละยิงผมใช่ไหม
หา
กดยังไงอ่ะกดเปลี่ยนที่นั่ง
อี มัน
ฮะ
เมื่อกี้ใครยิงผม
อันนี้ก็เหมือนกันมั้งน่าจะได้แค่ที่เดียวปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หรือ
เดี๋ยว
เมื่อกี้
เปล่าวะ
อ้าว
ใครยิงผม
อ้าว
นี่รถนี่มันมีสองที่
สองที่ครับ
และไอ้ครูมันเป็นอะไร
ไปเว้นกัน อาจจะโอ
ไอ้นิ้วคู่ ไอ้นิ้วคู่ทำอะไรนิ้วคู่ พวกไป ไปไปไปมันจะลง
อะไร อะไร
โหดมาก
กิบบุรี รับเป็นไหม
อะไรหรอ
What the คุณครูทำอะไรวะไต่ต้นไม้เล่น
เป็นลิงไง มันเป็นลิงไงมันเลยต้องไต่ต้นไม้
ลิงแบบลิง
เล็งเป้าแล้วก็ยิงเลย อุ้ย
ยิงเลยนี่ก็ยิงไม่โดนดิ
จริงด้วยยิงเลยเลยไม่โดนเลย
ว่าแต่ทำไมจู่ๆมันถึงเงียบขึ้นมาเนี่ย
บอกก่อนโซล่าแล้วโซล่านอกใจ
คุณครู คุณครูทำอะไรคุณครูจ๋า
กิบบุรี
ฮะ
ดูวุฒิพุงผมดี เวลายิงนะ
ยิงไม่เห็นได้เลย
นี่ไงยิงได้
กดยังไงยิง
คลิกซ้ายครับ
เอาเดี๋ยวนี้เดี๋ยว
เออเข้าไปตายเลยค่ะ
โอ้โหตายสาม
เออ
ใครทำ
นิ้วกู้ชี้หลับตาแล้วชี้
โอ้คุณนิว
คุณนิว
อันตรายกว่าอันตรายสุดๆเลย
เฮ้ย
เป็นอะไรกับบาซูก้าครับพี่น้อง
เฮ้ยทำไมเราอยู่บนนี่อยู่ในเนี้ย
เป็น rocket raccoon ครับผม
เฮ้ยกอนจังเห็นพี่หัวจมพื้นปะ
อะไร ไม่อะ เออแต่ผมเห็นตัวเอง ดำดิน
แต่พี่เห็นกอนจังดำดินแล้วพี่ก็เห็นตัวเองดำดินทำไงอะ
เป็นคลองแล้วจ้ะ
คุณกิ๊บป้ายมาตรงเนี้ย
ฮะ
เออเจอ
น้องกิบบุรี
ไงอะ
สวัสดีหัวกิบบุรี
ติดอะ นี่พูดเห็นแล้วเป็นเหลือแต่หัวเหรอ
เออฮะ
โอ้ย
เอาไปไหนแล้ววะหายไปไหนแล้ววะคุณกิฟ เอาไปไหนแล้ว
กิบบุรีนู่น
บินไปแล้วขึ้นไปบน ตึกแล้วไปแว้นแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
สลัดเป็ด
ทำไม
แต่ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไร
เอาตายแล้วเนี่ย
แว้นบอยสกอยเกิล
อี
ไม่รู้เลย
ไปเดียวโอ้
เห็นยุ่งไหนมันหนึ่งมุม
โอ้ยมีเสียงเอาด้วย
รับไปหาใครวะ ตัวละรับนะ
แว้นต่อแว้นต่อ
อืม
เชื่อแม่ง
แล้ว เอาค้างค้างค้าง วอเดอร์ใจเย็นใจเย็นเพิ่งค้างนะจ๊ะพวกนาย
เงียบ
เฮลิคอปเตอร์เพิ่งจะตกมา
แว้น แว้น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 
วัน
ขับชนเลยเหรอ
ใครเป็นกบฏยกมือขึ้น
เดี๋ยวคุณกิฟต์อยู่นิ่งๆก่อน เอ้า เฮ้ย อะไรกด E ค้างเอ้ารถคันนี้กด E ค้างไม่ได้เหรอ <laughs> ลืมไปมันมีปืนติดกันหลัง
โอ้
นั่งได้แล้ว
ว่าเดเสียงนี่มัน เฮ้ยมีฮอตกตรงนี้ด้วย What the
อ้าว
อ๋อผมเอง
ฮอมันส่งเสียงสัญญาณเตือนแล้วว่าช่วยด้วย ลาก่อย อยู่ด้วยกันก็พอเลยนะครับ ว่าเดี๋ยวคุณกิ๊ฟทำอะไร
ลงแป๊บลงตกน้ำ
ซ่อนตัวอยู่ตรงนี้ดีกว่าปลอดภัยไร้กังวล
เฮ้ยเราจะนั่งซ้อนเราไม่ได้จะไอ้นี่
ไม่ไอ้เหี้ยก่อน
อุ้ย
อุ้ย
เป็นใครคุณครูเงียบไปเลยแล้วก็
ตุลูจะเซิร์ฟเวอร์ คุณครูทำไมเงียบไป
คุณครูอยู่เปล่าไปไหนวะ
โหดเงียบนี่หว่าไอ้นี่ ก่อนชวนหน่อยดิเฮ้ยเดี๋ยวไม่สิจำชื่อเซิร์ฟเวอร์ได้
เอื้อ อีพิศวะเกียวจริง จะตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวงานทีเจสเจอกันจะโดนตก10
เจออะไร
เจอ
ที
เจ็บปืน
เจอกันที่ไม่จบแน่เลย
เดี๋ยวพี่กิ๊ฟ
เจอแบบว่าอันนั้นเจ็บจริงอ่ะเจ็บจริงไม่มีตัวแสดงแทนนะคะ
คุณกิฟต์รับหน่อย
รับอะไรเราตาย
อ้าวลืม
พี่กิ๊ฟทำอะไรผมอะ
แหมก่อนจังยิงพี่กี่ทีจ้า
ฮะ
ยิงพี่กี่ทีจ้า
คุณนิวรับหน่อยอ้าว
ครับเอา
GGS ผมจะไม่เข้าใกล้ใครสักคน
รับยังวะ เอามันไม่กดรับเลยมันมาแล้ว
ไม่เลี้ยงแม่งละ
แงะเออ
กำลังแว้นอยู่เบย
อ้าว
ยังไงว่าลืม อ๋อ
อ้าวพี่กิ๊ฟจีพีก็ยอม
เลี้ยงราเมงนี่
จี
อุ้ย
ราเมงพี่กิ๊ฟราเมง
ไม่จม
นะอ่ะเอาราเมงอุ้ยเดี๋ยว
แต่สงครามการเมืองเกิดขึ้นนะครับ เรากำลังเฝ้าดูสองฝ่ายกำลัง ทำอะไรกันอยู่ไม่รู้
สมพันธ์
ทำอะไรกัน
ทำอะไรกันเยอะ
พี่กิ๊ฟนะราเมงนะราเมง
ราเมงอะไร
ราเมง
อะไรคือราเมง
เออผมยอมทุกอย่างแล้วผมไม่เล่นแล้ว
อยู่ไหนวะ
เพื่อราเมงผมยอมทุกอย่าง
เพื่อราเมงนะคะน่าจะจุดนี้
เมื่อกี้ใครเลย
คุ้ง
ฮะ ไม่ได้เลย
มันไปโกรธแค้นผมที่ไหนมาวะ
หนังแอคชั่นไง